ทำอย่างนั้นก็ได้ อันไหนชิงอ่ะก็ทำแบบนั้น
อ้าว ซาอีก็ยังไม่รู้เลยว่าถูกว่าได้ไหม ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยเป็นไร
จับอย่างนี้ จับอย่างนี้เหรอ
จับไม่ดื้อไก่ใจขี่ไรจีเต้งหรือไก่ใจเนี่ยไม่ขี่ไรจีเต้ง
นี่เหรอ อ๋อไม่ขีดเลยเจตี้
ไก่ใจอ่ะเตี่ยต้องปังแอบไป แล้วเลิกก็ชาละคือชาละคือ แล้วก็กดลงไป แล้วก็ลึง
คือของไอ้อีสวยอ่ะ นี่ทุกขั้นตอน
อ๋อฝึกให้ดึงให้มันอย่างนี้ออกมา อ๋อเอาใหม่
เดี๋ยวนะคืองงว่าตรงนี้มันซ้อนกันยังไง
ก็ ไก่ชิวด้วยไม่ดื้ออย่าซ่อนแบบนี้มาหรือเอาซ่อนแบบนี้มา
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเปิดกันนะ
เอาซ่อนแบบนี้แต่ว่าดื้อทำให้อีแหลมแหลมก่อน เอามาทำให้แหลมแหลมก่อน แล้วก็กดเอานิ้วนี้กดลงไป แล้วก็ กดอันนี้แล้วค่อยมาดึงอันนี้ขึ้นมา แบบนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่านี่มัน
ยับไปแล้ว
กดกด กด
กดแล้วก็พับ
กดแล้วก็ชาชาเหรอคือ
อย่างนี้
ชา ชา
อย่างนี้เหรอ
ให้อีทำอีแหลมแหละทำอีแหลม
ทำอีแหลม
ทำอีแหลม
ทำแหลมเสร็จ
ทำอีแหลมแล้วก็ต้องชาละคือชาละคือแล้วก็กดอันนี้กด
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยกด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว